ความขยันเป็นสมบัติของคน ความอดทนเป็นคุณสมบัติของพระ ยอมรับสารภาพผิดดีกว่าคิดแก้ตัว เป็นคนชั่วอยู่บนความดีดีกว่าเป็นคนดีอยู่บนความชั่ว ทุกปัญหาย่อมจะมีทางแก้ไข หากไม่ด่วนตัดสินใจแก้ปัญหา แม้มืดมนต้องสว่างบ้างสักครา ใช้ปัญญาย่อมดีกว่าใช้อารมณ์ บางครั้งคำว่ายอมนั้นไม่ได้หมายความว่าแพ้เสมอไป แต่ผู้ที่ยอมนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้แพ้เสมอไป เพราะบางครั้งการยอมแพ้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน และบางครั้งการยอมถอยหลังสัก 2-3 ก้าว ก็อาจจะนำมาซึ่งชัยชนะได้ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน ท้อได้แต่อย่าถอย ไม่มีความลับใดในโลกใบนี้ ไม่มีความลับใดที่ไม่มีใครอาจไม่รู้ อาจขึ้นอยู่กับกาลเวลาค้นหานั่น บางเรื่องอาจสอบถามเพียงข้ามวัน บางเรื่องอาจบากบั่นหลายวันคืน ทำดีชั่วตัวเรารู้อยู่เต็มอก ตรองให้ตกในหัวใจอย่าไปฝืน การคบคิดปิดบังไม่ยั่งยืน เมื่อผู้อื่นเขารู้อดสูใจ การคิดดีทำดีเป็นศรีศักดิ์ เป็นที่รักที่ต้องการเกินขานไข ไม่ต้องหลบสายตาหนีหน้าใคร ไม่ต้องกลัวว่าผู้ใดจะรังควาน ช้างที่ตายทั้งตัวใบบัวปิด ไม่มิดชิดต่อสายตาน่าสงสาร จงทำดีตลอดไปปลอดภัยพาน ขอให้ท่านจำบทกลอนไว้สอนใจ จิตใจของคนนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ เวลาอารมณ์ โอกาสสถานที่ บุคคลบางทีเป็นคน บางหนเป็นเทวดา บางเวลาเป็นผี บางทีเป็นมาร บางกาลเป็นพระ บางขณะเป็นสัตว์เดรัจฉาน สำคัญที่สุดเราจะคุมจิตใจของเราไม่ให้หลงผิด สิ่งที่รู้ที่สุดดีที่สุดคือสติ คือความรู้ตัว รู้ทันจิตใจ รู้ดีรู้ชั่วเสมอ คนส่วนมากในโลกใบนี้ เมื่อมีความทุกข์ ก็มักจมปลักอยู่กับความทุกข์ ทำให้ทุกข์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อยากจะพ้นทุกข์แต่ไม่หาวิธีดับทุกข์ แต่จมอยู่กับทุกข์ แต่กลับไปหาวิธีทำให้ตนเองทุกข์เรื่อยๆ แต่ไม่พยายามหาวิธีให้ตนเองพ้นจากทุกข์หรือสบายใจขึ้น คำว่าไม่สบายใจหรือว่าความทุกข์ใจลำบากใจนั้น อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นในใจของเราบ่อยนัก เพราะใครไม่สบายใจบ่อยๆ จะทำให้บุคคลคนนั้นอ่อนแอ ท้อแท้และสิ้นหวัง บางทีเรานั้นไม่สามารถเอาความคิดของเรามาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจทุกอย่างว่าถูกหรือผิด หรือตัดสินบุคคลอื่นที่มาจากที่อื่น ซึ่งมีประเพณีวัฒนธรรมความเป็นอยู่แตกต่างจากเรา ดีหรือไม่ดี เพราะบางครั้งการมองและตัดสินใจของเรา โดยเพียงความรู้สึกหรือความเห็นส่วนตัวของเราเองนั้นว่าดีหรือไม่ดี นั่นอาจเพราะความไม่ดีของเราก็ได้ ที่ตัดสินใจไปอย่างนั้น ทุกคนมีสองอย่าง เหรียญมีสองด้าน เรามีคติเป็นของตัวเอง ทุกอย่างมีอยู่สองด้าน จะดีจะชั่ว อยู่ที่เราจะมองหรือวิธีดูด้านไหน ถ้าเรามองให้มันดี มองในแง่ดี ทุกอย่างก็จะดี แต่ถ้าเรามองด้วยอคติ มองในแง่ลบ ทุกอย่างก็จะไม่ดี ชะตาชีวิตของเรานั้น เราไม่สามารถเลือกได้หรือกำหนดให้เป็นดังใจของเราได้ และเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า มันจะนำพาสิ่งใดมาให้เราในอนาคต แต่สิ่งที่เราทำได้ ก็มีเพียงการคิดหาวิธีว่า ยอมรับกับมัน จิตใจของมนุษย์คนเราพอใจในสิ่งที่เรามี ยินดีในสิ่งที่เราได้ ทำวันนี้จุดนี้ที่เรายืนอยู่ให้ดีที่สุด มนุษย์คนเราไม่ต่างกัน หากเรามีใจเพียงดวงหนึ่ง ทำไมต้องเลือกแบกทุกข์แทนที่จะเลือกแบกความสุขเล่า ทุกสิ่งสำเร็จด้วยความขยันหมั่นเพียร ความมั่นคงแห่งจิตใจคือความมั่นคงที่แท้จริง เคล็ดลับของความสำเร็จคือความมั่นคงในเจตนารมณ์ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คือโซ่ทองคล้องใจคนในสังคม ชีวิตยืนยาวชั่วอายุคน แต่ความดียืนยาวชั่วนิรันดร สัจจะที่ลึกซึ้งคือความสามัญอันเรียบง่าย ความเป็นธรรมชาติที่สุดย่อมอยู่ได้นานที่สุด ความลำบากสอนให้คนเข้มแข็ง เดิมทีทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนแต่เป็นของส่วนรวมทั้งนั้น แต่มนุษย์มักยึดเอาเองและคิดเอาเองว่าเป็นของของตน เวลาคือสิ่งที่สร้างทุกอย่างและทำลายทุกอย่าง วันหนึ่งวันนี้คือชีวิตที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอย เมื่อวานผันผ่านไม่หันคอย พรุ่งนี้ล่องลอยเหมือนสายลม อย่าฝันถึงสิ่งชอบเหนือขอบฟ้า จงพอใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสง่าสม โลกเหล่านี้ไม่อยู่นิ่งทั้งกลิ้งกลม วางอารมณ์สงบนิ่งอย่ากลิ้งตาม ปัญหามีอยู่สองอย่าง คือปัญหาที่แก้ได้ก็ต้องแก้กันไปตามลำดับ อีกประการหนึ่งคือปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางและปลง ทุกอย่างในโลกใบนี้มีกฎธรรมชาติเป็นกฎตายตัว แน่นอนที่สุด กฎตายตัวของการแข่งขันคือมีแพ้ มีชนะ มีเสมอ กฎตายตัวของการทำมาค้าขายก็มีกำไร มีขาดทุน มีเสมอตัว มีคนรักก็มีคนชัง มีปัญหา มีปัญญา มีปัญหาก็มีปัญญาในการแก้ปัญหา มีเกิด มีดับ มีตั้งอยู่ก็มีเท่านั้น มีลาภมียศ สุขทุกข์ปรากฏ สรรเสริญนินทา มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ เป็นกฎธรรมดา อย่ามัวโศกาคิดว่าช่างมัน เวลาเราทุกข์ เราต้องรู้จักเหตุของการเกิดทุกข์ คำว่าทุกข์มันมีอยู่สองอย่างเท่านั้น 1. ถ้าทุกข์กาย เช่นว่าเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ต้องรักษาด้วยโอสถหรือรักษาด้วยยาเพื่อบรรเทาอาการความทุกข์กายหรือบรรเทาความเจ็บป่วย 2. ถ้าเราทุกข์ใจก็ต้องแก้ที่ใจ โคลนเกิดจากน้ำก็เอาน้ำนั่นแหละล้างโคลน ทุกข์นั้นเกิดจากใจก็เอาใจนั่นแหละล้างทุกข์ เราต้องหาคำตอบว่าสาเหตุที่เราทุกข์ใจนะเพราะอะไร บางทีเราอาจจะไปยึดติดกับความทุกข์ เช่นว่าไปยึดติดกับคำพูดของคนบางคนที่ทำให้เราไม่สบายใจ บางทีอาจจะไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่มีตัวตน หรือยึดติดกับความกลัว ความระแวง หรือยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขมันได้ หรือไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาพูดมาโดยคำพูดของคนคนนั้นเขาอาจจะลืมไปแล้ว โดยที่เราคิดไปเอง เมื่อทุกข์หรือมีปัญหา ควรรู้จักปัญหาทำความเข้าใจปัญหา เมื่อทำความเข้าใจปัญหา แล้วรู้จักเหตุที่เกิดปัญหา ทำความเข้าใจกับมัน เมื่อรู้จักทุกข์แล้ว ควรทำความเข้าใจแล้วปล่อยวางมันเสีย เราจะไม่ทุกข์ ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง นั่งนอนสบาย มีตาก็แกล้งตาบอดเสียบ้าง มีหูก็แกล้งหูหนวกเสียบ้าง มีปากก็แกล้งเป็นใบ้เสียบ้าง สิ่งไหนที่เห็นแล้วเกิดความทุกข์แกล้งไม่เห็นเสียดีกว่า หูได้ยินสิ่งไหนที่ไม่สบายใจก็ไม่ได้ยินเสียดีกว่า แกล้งไม่ได้ยินเสียดีกว่า ใจถ้ารับรู้สิ่งไหนแล้ว ไม่ สบายใจก็ทำใจให้ปรงเฉยกับมันเสียดีกว่า ปากถ้าสิ่งไหนพูดไปแล้วจะเดือดร้อนก็แกล้งเป็นใบ้เสียดีกว่า มองตนเอง คืนและวันพลันดับและลับล่วง ท่านทั้งปวงจงอุตสาหากุศล มองชีวิตคิดถึงรำพึงตน ชีวิตคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี ปัญญาทำให้คนมีอำนาจ มารยาททำให้คนมีเสน่ห์ ภูมิคุ้มกัน เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนความพินาศให้เป็นการพัฒนา เปลี่ยนปัญหาให้เป็นบทเรียน นี่คือภูมิคุ้มกันชีวิต วิธีใช้ทรัพย์ 4 อย่าง เมื่อมีเงินหรือมีทรัพย์ 1 ทิ้งเหวตื้น 2 คืนให้ท่าน 3 หมั่นทำบุญ 4 อุดหนุนลูกหลาน 1 ทิ้งเหวตื้น คือเช่นไร ใช้กินในชีวิตประจำวันในค่าครองชีพ ปัจจัยทั้ง 4 2 คืนให้ท่านคือเลี้ยงดูผู้มีอุปการะคุณ 3 หมั่นทำบุญคือสั่งสมเสบียงไปภายหน้า ทำบุญทำกุศล 4 อุดหนุนลูกหลานช่วยเหลืออุปการะบุตรหลานทายาท วาจาเป็นพิษ ในเมื่อมีอคติในการฟัง คำพูดของคนพาลทำให้ขัดหู คำพูดของศัตรูทำให้ขัดใจ สาเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์เพราะมี ทุกข์เพราะยึด ทุกข์เพราะยืด ทุกข์เพราะอยาก ทุกข์เพราะมาก ทุกข์เพราะพลอย ทุกข์เพราะน้อย ทุกข์เพราะหยุด ทุกข์เพราะหลุด ทุกข์เพราะปล่อย อยากมาก ทุกข์มาก อยากน้อย ทุกข์น้อย หมดอยาก หมดทุกข์ ติดสินบน แม้นมีเงินทองกองล้นพ้นภูผา จะซื้อเอาชีวาไว้ก็ไร้ผล เมื่อความตายมีหมายทั่วทุกตัวคน ติดสินบนเท่าไรชีพไม่คืน อย่าจดจำบุญคุณที่เราเคยให้แก่ผู้อื่น แต่จงจำบุญคุณกับผู้อื่นที่เขามีไว้แก่เรา เพียงครั้งเดียว ก็อย่าลืม อะไร ได้ยินแล้วอาจลืม อะไรได้เห็นแล้วอาจจะจำได้ อะไรเมื่อได้ลงมือปฏิบัติอาจจะเข้าใจ บุญคุณต้องทดแทน ความแค้นต้องอภัย ผิดพลาดต้องแก้ไข ไม่ถือว่าใครเป็นศัตรู ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งความมีเหตุผล ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการมีเหตุผล เป็นศาสนาแห่งการมีหลักของเหตุและผล ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งการร้องขอ แต่เป็นศาสนาแห่งการลงมือและการปฏิบัติการกระทำการช่วยเหลือตัวเอง พระพุทธเจ้าไม่สามารถและไม่มีหน้าที่ดลบันดาลและหาเงินให้ใครได้ แต่ทำหน้าที่เป็นต้นแบบ เป็นกำลังใจ บันดาลใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนอะไรบ้าง พุทธเจ้าสอนให้สู้ สอนให้รู้ สอนให้รวย สอนให้ละ สอนให้รัก พุทธเจ้าสอนให้สู้คือสู้ชีวิต สู้ต่อความอดอยากลำบากข้นแค้น สู้ต่อปัญหา พุทธเจ้าสอนให้รู้คือรู้ผิดชอบชั่วดี พุทธเจ้าสอนให้รวยก็คือสอนให้ขยันขันแข็ง มีความขยัน อดทนอดออม สอนให้รักก็คือสอนให้มีเมตตาปรารถนาดีต่อกันและกัน สอนให้ละคือให้ละชั่วและทำดี พระธรรมมีหน้าที่เป็นแผนที่ให้เราเท่านั้น พระสงฆ์ก็มีหน้าที่เป็นที่เลี้ยงให้เรา แต่เราจะประสบความสำเร็จหรือเจริญรุ่งเรืองและมีความสุขได้ ก็อยู่ที่ตัวของเราจะกระทำ การทำตัวของเราไม่ให้เป็นศัตรูของใครนั้น ยังง่ายกว่าการที่ห้ามไม่ให้ใครเป็นศัตรูของเรา การจะเปลี่ยนความคิดของคนอื่นให้มาเป็นเหมือนเรานั้นยาก สู้เราปรับตัวเข้ากับสถานที่และบุคคลอื่นนั้นจะง่ายกว่า คำว่าดวงในสมัยนี้ คำว่าดวงก็มี3ตัวในสมัยปัจจุบันก็คือดอเด็ก วอแหวนและก็งองู ดอเด็กก็เด็กของใครต้องมีเส้นมีสาย วอแหวนก็ต้องวิ่งเต้นมีวงศาคณาญาติบริวารเพื่อนพ้อง งองูก็ต้องใช้เงิน การทำงานในบริษัทใดๆก็แล้วแต่ เราก็ต้องเคารพระเบียบวินัยและกฎของบริษัทนั้นๆ เราจึงจะสามารถอยู่ในที่นั้นๆได้ เราอยู่ในสถานที่หรือชุมชนใดๆ ในหน่วยงานใดๆก็แล้วแต่ เราก็ต้องยอมรับกฎกติกาของสถานที่นั้นๆ เราจึงจะอยู่ร่วมกับในสถานที่นั้นๆได้ ลูกน้องที่เจ้านายชอบ ไม่ขาดวินัย ไม่ไขความลับ ไม่กลับก่อนเวลา ไม่มาทำงานสาย ไม่ดูดายการงาน ไม่เกลียดค้านต่อหน้าที่ ไม่หนีความรับผิดชอบ ไม่ประกอบความชั่ว ไม่มั่วอบายมุข ไม่รักสนุกเสียงาน ไม่ผลาญเวลาราช ไม่ขาดงานบ่อย ไม่ท้อถอยเมื่อถูกดุ เจ้านายที่ลูกน้องปรารถนา 1. ไม่หูเบา 2. ไม่เมาอำนาจ 3. ไม่ขาดความยุติธรรม 4. ไม่นำความคิดตนเป็นใหญ่ 5. ไม่ไหลตามลม 6. ไม่สมสู่คนเลีย 7. ไม่เอาเมียบังหน้า ต้นไม้ยังให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวน้อยนิดยังให้เสียงเพลงกล่อมโลกหล้า ดอกไม้หอมให้ชื่นบานผ่านสายตา แม้ต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน เราทุกคนเกิดมาในโลกนี้ ทำความดีอะไรให้โลกเห็น กินแล้วนอนเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดาต้นหญ้าเลย ยามจนจะเห็นใจมิตร ยามศึกประชิดจะเห็นใจทหาร ยามให้กู้ทรัพย์สารจะเห็นใจผู้ซื่อสะอาด ยามสมบัติพินาศจะเห็นใจภรรยา คราวอนาถาจะเห็นใจพวกพ้อง อาจรู้จักบ่าวดีเมื่อมีกิจ ญาติสนิทเมื่อสมัยภัยให้ผล มิตรก็ฉันเดียวกันเมื่อวันจน ภรรยาตนเมื่อทรัพย์อับสูญไป รู้จักหมด รู้จักเพิ่ม น้ำประปาหยดน้อยๆ หยดบ่อยๆ น้ำยังหมด ราชกิจผิดบ่อยๆ ผิดน้อยๆ ยังเสื่อมยศ บุญและกรรมแม้กระทำน้อยๆ กระทำบ่อยๆ บุญก็ยังปรากฏ หนี้สินมีแล้วไม่ใช้ แล้วเมื่อไหร่หนี้จะหมด เงินทองแม้มีมากใช้น้อยๆ ใช้บ่อยๆ เงินก็หมด จะรู้ว่าเงินมีค่า เมื่อน้ำตาไหลรด รักตัวกลัวเสีย อย่าใช้จ่ายให้รีบงด คนใดซื้อของที่ไม่จำเป็น ระวังบุคคลนั้นจะต้องขายของและสูญเสียของที่จำเป็น โลกนี้หนอ เดี๋ยวก็โศก เดี๋ยวก็ซึ้งคละหนึ่งหา เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็สวนคร่ำครวญมา เดี๋ยวเนตรนองน้ำตาสุดอาดูร ยามเราจนคนประนามซ้ำหยามเหยียด ย่ำทั้งเกียรติเพี้ยนยาก็พาสูญ สิ้นกระทั่งญาติพงศ์วงตระกูล ทุกข์เพิ่มพูนหนอเราเศร้าเหลือใจ ยามมั่งมีเงินตราโอ่อ่านัก เพื่อนพร้อมพักเสนอหน้ามาไสว นั่นก็พี่นี่ก็น้องประคองใจ โอ้กระไรแสนอนาถประหลาดทรวง อยากหัวเราะเยาะหยันให้ลั่นก้อง อยากจะร้องให้อึ้งถึงแดนสวง ว่ามนุษย์นี้หนอสุดหลอกลวง สิ่งทั้งปวงรอบกายไม่จีรัง โลกใบนี้ไม่มีอะไรถาวร รักก็ไม่ถาวร เกลียดก็ไม่ถาวร เป็นมิตรก็ไม่เป็นถาวร เป็นศัตรูก็ไม่เป็นถาวร เพราะฉะนั้นโลกใบนี้เป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงแท้แน่นอน คิดก่อนแล้วจึงค่อยทำ จงจำไว้ ทำอะไรต้องคิดทั้งหน้าหลัง อย่าปล่อยตัวให้ทำตามลำพัง ต้องเอาใจเหนี่ยวรั้งเสมอไป ก่อนจะทำสิ่งใดใจต้องคิด ถูกหรือผิดสิ่งนี้ดีหรือไม่ หากเห็นว่าไม่ดีมีโทษภัย จงหาทางทำใหม่ทำให้ดี ลักษณะของบัณฑิต ชอบชักนำไปในทางที่ถูก ชอบทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นคนมีสัมมาทิฏฐิ แม้ใครพูดร้ายให้ก็ไม่โกรธ รู้จักระเบียบวินัย ควรคบ ลักษณะของคนพาลไม่ควรคบ ชอบชักนำไปในทางที่ผิด ชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระและเป็นสิ่งที่เสื่อมเสีย เห็นชอบเป็นผิด เห็นผิดเป็นชอบ แม้เราพูดดีๆด้วยก็โกรธ ไม่รู้จักระเบียบวินัย หลักของผู้บังคับบัญชาที่ดี ผู้หลักสามารถเป็นหลักให้ยึดได้ เป็นที่พึ่งได้ ผู้ใหญ่ต้องใหญ่ด้วยความรู้ คือรู้ดี ใหญ่ด้วยความสามารถคือความดี ใหญ่ด้วยอัธยาศัยไมตรี คือมีจิตใจดีและมีคุณธรรม ผู้บังคับบัญชาต้องถือคติ ความดีต้องมาก่อนชอบ ไม่ใช่ชอบมาก่อนดี ดีก่อนชอบ ไม่ใช่ชอบก่อนดี คือไม่สนใจหลักความถูกต้อง เห็นแก่พวกพ้องลูกน้องตนที่ทำผิด รู้อยู่ก็ยังปกป้องลูกน้อง เป็นผู้ใหญ่ให้ดีต้องมีหลัก เด็กก็รักชื่นชมนิยมทั่ว เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่แต่เพียงตัว หรือที่หัวขาวงอกเป็นดอกเลา เป็นผู้ใหญ่ต้องรู้หลักของนักปราชญ์ ให้โอวาทใช่ว่าจะด่าเขา เป็นผู้ใหญ่ต้องรู้จักความหนักเบา ไม่ใช่เอาแต่อำนาจเข้าฟาดฟัน สงครามชีวิต ศึกสงครามสู้ด้วยกำลังรบอันเกรียงไกร ศึกชีวิตสู้ด้วยกำลังใจอันแข็งแกร่ง โลกใบนี้คือสนามรบ ชีวิตคือการเข้าสู้รบ สงครามที่ทารุณและโหดร้ายที่สุดคือสงครามชีวิต เพราะมีอายุเท่ากับนักรบคนนั้นนั่นเอง ข้าศึกก็คือกิเลสและความทุกข์ บวกด้วยกับภัยธรรมชาติ และภัยจากสิ่งแวดล้อม นักรบจึงต้องมีอาวุธที่สำคัญ นักรบมีอาวุธคือดาบและศาสตราวุธต่างๆ แต่นักรบในสงครามชีวิตจะต้องมีอาวุธคือกำลังใจ และปัญญาคือความรอบรู้เอาไว้เป็นเสบียงจึงจะชนะข้าศึกได้ โลกจึงเปรียบเหมือนสนามรบ ชีวิตในโลกใบนี้คือทหารที่อยู่ในสนามรบ ธรรมะคือแผนที่ที่ชัดเจนที่สุด เหมือนกับตำรายุทธวิชัยสงคราม ความเข้าใจในปัญหาคืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ สมาธิคือขวัญกำลังใจของนักรบ ชัยชนะที่ประเสริฐ สงครามนอกสู้ได้ไม่ยากนัก เมื่อรู้หลักยุทธวิธีมีทหาร สงครามในใครจะชนะมาร เพราะเป็นการลึกล้นท้นหัวใจ อันขุนศึกฮึกหาญชาญเดชะ แม้ชนะหมู่ทหารตั้งล้านได้ แต่ตัวเองเหลืองลอยปล่อยตามใจ นั่นไม่ใช่ขุนศึกที่แท้จริง ส่วนขุนศึกฝึกตนจนชนะ ถึงแม้จะน้อยนิดคิดเพียงหนึ่ง แต่ได้ผลล้นเหลือเมื่อคำนึง นั่นแหละซึ้งสุดสงครามทุกยามเอ่ย ถึงชนะผู้อื่นกี่หมื่นครั้ง ก็อาจพลาดพลั้งแตกหักได้สักหน แต่การชนะถึงข้างในใจของตน นั่นคือผลเยี่ยมยอดตลอดกาล มิตรแท้มิตรเทียม อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนหนึ่งเกลือถึงมีน้อยด้อยราคา ยังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ถ้ามีเพื่อนหรือมีมิตร 1,000 คน แต่หนึ่งคนคือคนที่จริงใจ 999 คนมีจำนวนมากแต่ไม่จริงใจ เราควรเลือกหนึ่งคนที่จริงใจกับเรา แล้วสละอีก 999 คนที่ไม่จริงใจเสียดีกว่า อย่าไว้ใจ โบราณว่าข้าทาสฉลาดลึก จะก่อศึกภายในให้เฉลียว อันคนใช้ใกล้เคียงเพียงคนเดียว ถึงข้องเกี่ยวทุกคราอย่าเชื่อใจ อันช้างสารโบราณว่าทั้งข้าเก่า อีกงูเห่าอย่าเคล้าคอขอขานไข คนรักชอบรอบข้างอย่าวางใจ ขยักไว้สักครึ่งพึงสังวร อันเมียรักจักอยู่คู่ชีวิต แนบสนิทชิดใกล้ไม่ถ่ายถอน คาตัดรักจากไปไม่อาวรณ์ อาจจะย้อนทำร้ายให้ระวัง วันเวลานั้นมีค่า วันเวลาทุกนาทีล้วนมีค่า โบราณว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก มัวผัดวันประกันพรุ่งมุ่งช้านัก จะเสียสักเพราะวารีมิคอยใคร เฉกชีวิตที่ล่วงเลยไม่เคยหยุด พร้อมกับฉุดรั้งสังขารพานหม่นไหม คิดรอบคอบจะกรอบกรรมทำสิ่งใด เร่งทำในวันนี้จะดีเอ่ย คุณสมบัติของผู้นำ เสียสละ สร้างศรัทธา รู้ปัญหาชาวบ้าน มีผลงานให้เห็น ดีเด่นในคุณธรรม กล้านำประชาชน ก้าวให้ทันโลก มองกว้างคิดไกลใฝ่สูง มองกว้างอย่ามองแต่คนหรือคนรอบข้างต้องมองให้กว้างออกไป คิดไกลคือคิดถึงอนาคต ไม่จมอยู่อดีตไม่ยึดติดกับอนาคต ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ฝันให้ไกล ใฝ่สูง ใฝ่ดี ใฝ่ธรรมด้วยการตั้งเป้าหมายให้ชีวิต ก้าวไม่ทันโลก มองแคบคิดใกล้ใฝ่ต่ำ มองแคบคือเห็นแก่ตัว คิดใกล้คือไม่มองถึงอนาคต คิดว่าที่ตัวเองทำวันนี้จุดนี้ดีที่สุดแล้วโดยไม่คิดล่วงหน้า คำว่าคิดมากกับคิดเผื่อนั้นต่างกัน คิดมากนั้นคิดให้ทุกข์ คิดเผื่อนั้นคิดคือให้กำลังใจตัวเอง ใฝ่ต่ำคือฝักใฝ่ไปในทางอกุศล สมองมีไว้คิด ถ้าไม่ฝึกอยู่เป็นนิจ ความคิดจะตีบตัน มารอยู่ในจิต ใจจะหงุดหงิดตลอดไป ถ้ามีธรรมะอยู่ในใจ จิตใจจะแจ่มใสไปตลอดกาล ครูที่สอนให้รู้นั้นมีมาก แต่ครูที่สอนให้ทำดีนั้นมีน้อย ธรรมะกับคน ยึดในหน้าที่ตนเป็นหลัก รักในความเมตตา อย่าอิจฉาผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎสังคม อย่านิยมทุจริต ปัญหาของสังคมในปัจจุบัน แย่งอาหารกันกิน แย่งแผ่นดินกันอยู่ แย่งคู่พิศวาส แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่